โอบไหล่ชิ้นหน้าและหลัง เก็บช่วงปลายแขนข้างละ 5 เซน เอาชิ้นหน้าและชิ้นหลังมาต่อที่เส้นไหล่ ขอบบนขยายกว้างข้างละ 1.5 ชิ้นหน้าพับจีบตามเส้นแยก แยกจีบลึกได้ตามที่เราต้องการ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 จีบเท่าๆกัน เราก็จะได้จีบตามที่เราต้องการ แล้วจะใช้เอาไปติดกับตัวเสื้อ แนวเส้นตรงที่ขีดไว้จะเป็นแนวที่ติดกับตัวเสื้อ ขอบบนของชิ้นโอบไหล่กว้าง 3 เซน ขอบด้านล่างเก็บเข้า 10 เซน เพื่อจะให้ชิ้นโอบไหล่ห่อ แต่งเส้นด้านหน้าเพื่อจะให้รับกับขอบเอวของตัวเสื้อ ซึ่งเราจะใช้ชิ้นจีบติดกับโครงเสื้อที่ติดกับบนหุ่น เพื่อเช็คแนวชิ้นโอบไหล่ ตามแนวเส้นที่เราวาดลงในแพทเทิร์น ในส่วนตรงนี้เราก็จะได้เช็คแนวที่จะสอยติดกับตัวเสื้อ แนวชิ้นโอบไหล่จะต้องโอบไหล่พอดีไม่บาน แนวเส้นตรงที่ขีดไว้คือแนวสอยที่ติดกับโครงเสื้อนะคะ ซึ่งเราจะล็อกติดกับโครงเสื้อเลย ซึ่งตรงนี้เราจะเช็คความเรียบร้อยได้ ในส่วนนี้ชิ้นโอบไหล่เราจะติดช่วงไหล่แล้วก็ใช้เข็มหมุดติดไปถึงเส้นกลางหลัง เพื่อเช็คความเรียบร้อยของชิ้นโอบไหล่ ให้ดูด้านหลังเราจะต้องติดถึงเส้นกลางหลังนะคะ เช็คดูไม่ให้ปลายแขนบาน เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะลงผ้าได้เลย แล้วงานก็จะออกมาได้สวยตามแบบเลยค่ะ ชิ้นโอบไหล่จะพาดเฉียงเกือบถึงเส้นกลางหน้า ในส่วนตรงนี้เราจะต้องสอยติดกับตัวเสื้อติดทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะ ให้มาดูที่โครงเสื้อเราจะต้องเก็บความเรียบร้อยของด้านข้างไม่ให้อ้านะคะ แล้วเราก็จะได้ชุดที่สวยงามสุดหรู
Wow.